ถึงแค่ อยู่ก็เงียบเนอะ ทำไมมันดังขนาดนั้นเขาปิดแอร์ป่ะคะหรืออะไร
ล้อจะหลุด
ไม่ใช่เสียงรถทำไมมันดัง <laughs> อยู่ก็เงียบ อ่าเส้นซูบารุไลเนี่ยที่บอกแหละที่ขึ้นฟูจินะคะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงรถบัสนะคะแต่ถ้าลงก็คือห้าสิบนาที อันนี้คุยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ฟูจินะคะแล้วยังเห็นอยู่ป่ะฟูจิ มีใครมองเห็นอีกไหม ที่ฟูจิเนี่ยแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่นักปีนเขาเนี่ยเขาจะมี สถานที่แต่ละสถานที่ก็จะมีศาลเจ้า ศาลเจ้าเขาเรียกศาลเจ้าฟูจิตอนแรกเอ๊ะทำไมอุกก็เอ๊ะนึกว่ามีที่เดียวเขาเรียกที่นี่เขาเป็นศาลเจ้าที่นี่ก็ศาลเจ้าฟูจิที่นั่นก็เรียกศาลเจ้าฟูจิเขาจะต้องไปขอพรก่อนขึ้น
เดี๋ยวไปหาอะไรกินนะฮะ
ภูเขาไฟไอ้ก่อนขึ้นปีนเขานะคะภูเขาไฟฟูจิเนี่ยระเบิดมาแล้วทั้งหมดสิบสามครั้ง
แถวที่พัก
สิบสามครั้งแล้วนะคะเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเขาบอกว่าอีกไม่เกินสามสิบปีเนี่ย จะมีการระเบิดคำนวณดูแล้วจะมีการระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ จดเอาไว้ ใกล้ๆแล้วก็ลองมาดู อ่าดูซิเป็นยังไง ใช่ไหมเผื่อจะอายุอายุยืนยาวนะคะลองดูแต่อุ้มคงไม่ถึงแล้วแหละ